วิธีการปฏิบัติที่เป็นเลิศ Best Practices ประเภทการขับเคลื่อนนโยบายทางการศึกษา การส่งเสริมการจัดการเรียนรู้ทุกที่ทุกเวลาด้วยเทคโนโลยีดิจิทัล ของโรงเรียนวังชิ้นวิทยา ภายใต้นวัตกรรม การส่งเสริมการเรียนได้ทุกที่ทุกเวลา ผ่านเว็บไซต์ Anywhere Anytime WY School ของโรงเรียนวังชิ้นวิทยา ตามกระบวนการ ซิก เอ พลัส จากการมอบนโยบายด้านการศึกษาของนายเศรษฐาทวีสิน นายกรัฐมนตรี สู่กระทรวงศึกษาธิการภายใต้การนำของพลตำรวจเอกเพิ่มพูนชิดชอบ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ ในการเป็นสังคมการเรียนรู้ตลอดชีวิตคือเรียนได้ทุกที่ทุกเวลา จากแนวนโยบายของประเทศสู่กระทรวงศึกษาธิการผู้จัดทำจึงได้สร้างนวัตกรรมการส่งเสริมการเรียนได้ทุกที่ทุกเวลา ผ่านเว็บไซต์ Anywhere Anytime WY School ของโรงเรียนวังชิ้นวิทยาตามกระบวนการ ซิก เอ พลัส จุดประสงค์ของนวัตกรรม หนึ่ง เพื่อส่งเสริมการเรียนได้ทุกที่ทุกเวลาผ่านเว็บไซต์ Anywhere Anytime WY School ของโรงเรียนวังชิ้นวิทยาตามกระบวนการ ซิก เอ พลัส สอง เพื่อประเมินความพึงพอใจต่อการใช้งานเว็บไซต์ Anywhere Anytime WY School ของโรงเรียนวังชิ้นวิทยาตามกระบวนการ ซิก เอ พลัส สาม เพื่อส่งเสริมสนับสนุนให้บุคลากรครูโรงเรียนวังชิ้นวิทยาได้มีการจัดการเรียนรู้แบบผสมผสานนำเทคนิควิธีการสอนและสื่อการเรียนรู้จากแพลตฟอร์มต่างๆมาใช้จัดกิจกรรมการเรียนการสอนอย่างหลากหลายกระบวนการผลิตผลงานและขั้นตอนการดำเนินงาน เริ่มจากการศึกษาสภาพปัญหาจากการขับเคลื่อนโรงเรียนวังชิ้นวิทยาตามวิสัยทัศน์พันธกิจและเป้าประสงค์ ซึ่งพบว่ากลยุทธ์ที่ สอง การพัฒนานักเรียนครูด้วยกระบวนการเรียนรู้ในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด และกลยุทธ์ที่ สี่ ส่งเสริมการพัฒนานวัตกรรมดิจิทัลเทคโนโลยีนั้น พบปัญหาด้านการนำนวัตกรรมสื่อเทคโนโลยีดิจิทัลมาใช้ ปัญหาพฤติกรรมเบี่ยงเบนของตัวนักเรียนเอง และปัญหาด้านสภาพครอบครัว จึงสร้างกระบวนการ ซิก เอ พลัส เพื่อการส่งเสริมการเรียนได้ทุกที่ทุกเวลา ผ่านเว็บไซต์ Anywhere Anytime WY School ของโรงเรียนวังชิ้นวิทยาตามกระบวนการ ซิก เอ พลัส และมีการดำเนินงานดังต่อไปนี้ Analysis การวิเคราะห์สภาพปัญหา โดยครูผู้สอนมีการวิเคราะห์ปัญหาอุปสรรค การจัดกิจกรรมการเรียนการสอน ในภาคเรียนที่ หนึ่ง ปีการศึกษา สองห้าหกหก เพื่อนำไปวางแผนการส่งเสริมการเรียนได้ทุกที่ทุกเวลามาใช้ในการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนในภาคเรียนที่ สอง คณะกรรมการฝ่ายบริหารร่วมกันวิเคราะห์ค้นหาสภาพปัญหากำหนดเป้าหมายของการส่งเสริมการเรียนได้ทุกที่ทุกเวลา Awareness การสร้างความตระหนัก สร้างความตระหนักแก่ครูในการส่งเสริมการเรียนได้ทุกที่ทุกเวลาร่วมกันระหว่างผู้บริหารและบุคลากรครูในการพัฒนาคุณภาพนักเรียนร่วมกัน มีการดำเนินการจัดทำข้อตกลงร่วมกัน เอ็ม โอ ยู ในการนำกระบวนการจัดการเรียนรู้เชิงรุก Active Learning มาออกแบบการจัดการเรียนรู้แบบผสมผสาน มาใช้ในการจัดกิจกรรมการเรียนการสอน ส่งเสริมการเรียนได้ทุกที่ทุกเวลาและพัฒนาผลสัมฤทธิ์ของผู้เรียน Attitude การสร้างทัศนคติที่ดี สร้างทัศนคติที่ดีแก่ครู ในการจัดการเรียนรู้แบบผสมผสาน มีเว็บไซต์ Anywhere Anytime WY School สำหรับเป็นแหล่งบริการสื่อการเรียนรู้ให้กับครูผู้สอนและนักเรียนในโรงเรียน สร้างทัศนคติที่ดีแก่นักเรียน ด้วยสื่อการเรียนรู้ที่น่าสนใจนักเรียนเกิดความรู้ มีเจตคติที่ดีต่อรายวิชาเรียน และใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ในการศึกษาหาความรู้และทบทวนเนื้อหาบทเรียน Active Learning การจัดการเรียนรู้เชิงรุก จัดการเรียนรู้แบบผสมผสาน โดยใช้สื่อการเรียนรู้ผ่านเว็บไซต์ Anywhere Anytime WY School ครูผู้สอนสามารถนำสื่อการเรียนรู้ตนเองมาเผยแพร่ไว้ในเว็บไซต์ดังกล่าว เพื่อให้นักเรียนสามารถเข้ามาศึกษาค้นคว้าได้อย่างสะดวก โดยโรงเรียนมีการสนับสนุนระบบเครือข่ายอินเทอร์เน็ตความเร็วสูงที่ครอบคลุม ห้องปฏิบัติการคอมพิวเตอร์ สมาร์ททีวี และแหล่งสืบค้นข้อมูลในห้องสมุดของโรงเรียนอย่างเพียงพอ เอ็ดไมอาร์การเสริมแรง โดยการให้การสนับสนุนการพัฒนาเว็บไซต์ของครูผู้สอน การอัปโหลดสื่อการเรียนรู้ของครูไว้ในเครือข่ายอินเทอร์เน็ต การสร้างแบบสอบถาม แบบทดสอบออนไลน์ การค้นหาสื่อการเรียนรู้ เพื่อจะนำไปเผยแพร่ให้กับนักเรียน เพื่อใช้ในการศึกษาค้นคว้านอกเวลาเรียน ส่งเสริมการเรียนได้ทุกที่ทุกเวลา แอค การปรับปรุง มีการทบทวนตรวจสอบปรับปรุงพัฒนาการดำเนินงานตามกระบวนการ ซิก เอ พลัส ให้มีประสิทธิภาพยิ่งขึ้น และดำเนินการประชาสัมพันธ์ ผลการปฏิบัติที่เป็นเลิศออกสู่สังคม เช็ค การตรวจสอบผลการดำเนินการ วัดผลสำเร็จจากบุคลากรครูมีการจัดการเรียนแบบผสมผสาน ใช้เว็บไซต์ Anywhere Anytime WY School ของโรงเรียนวังชิ้นวิทยา ในการจัดการเรียนรู้ร้อยละเก้าสิบห้าขึ้นไป นักเรียนมีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนเพิ่มสูงขึ้น ศูนย์ ร มส และมผลดลง ดำเนินการอย่างต่อเนื่อง และสรุปรายงานผลเผยแพร่ผลงาน นำผลการสะท้อนกลับไปวางแผนพัฒนาปรับปรุงให้มีประสิทธิภาพยิ่งขึ้นต่อไป ประสิทธิภาพของการดำเนินงานและความเป็นนวัตกรรม เป็นกระบวนการที่มีการวางแผนออกแบบการดำเนินงาน และนำไปใช้ตามวงจรคุณภาพ Deming พี ดี ซี เอ ทำให้กระบวนการดำเนินงานมีประสิทธิภาพ มีความน่าเชื่อถือ มีการออกแบบการเรียนรู้ตามหลักการออกแบบของ ADDIE Model ที่เป็นหลักพื้นฐานในการออกแบบกิจกรรมการเรียนรู้ของครูผู้สอน ทำให้เกิดความถูกต้องสมบูรณ์ของเนื้อหา และโครงสร้างเว็บไซต์ นำแอปพลิเคชันที่ให้บริการฟรีมาใช้งาน ช่วยลดภาระค่าใช้จ่าย และดำเนินการโดยยึดหลักความประหยัดคุ้มค่าก่อเกิดประโยชน์สูงสุด ผลการดำเนินงานและประโยชน์ที่ได้รับ หนึ่ง โรงเรียนวังชิ้นวิทยามีเว็บไซต์ Anywhere Anytime WY School ของโรงเรียนวังชิ้นวิทยาตามกระบวนการ ซิก เอ พลัส เพื่อใช้ในการส่งเสริมการเรียนได้ทุกที่ทุกเวลา สอง ระดับความพึงพอใจต่อการใช้งานเว็บไซต์ของครูผู้สอนและนักเรียนมีค่าระดับความพึงพอใจอยู่ในระดับมากถึงมากที่สุด สาม บุคลากรครูโรงเรียนวังชิ้นวิทยามีการจัดการเรียนรู้แบบผสมผสาน มีการส่งเสริมการเรียนได้ทุกที่ทุกเวลาให้แก่นักเรียน สี่ นักเรียนโรงเรียนวังชิ้นวิทยาภาคเรียนที่ สอง ปีการศึกษา สองห้าหกหก มีผลสัมฤทธิ์ที่สูงขึ้น ศูนย์ ร มส และมผลดลง นักเรียนได้รับการพัฒนาทั้งด้านวิชาการ เกิดทักษะที่จำเป็นในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด บุคลากรครูมีการผลิตสื่อการเรียนรู้เพื่อนำไปพัฒนาคุณภาพผู้เรียน ผู้บริหาร มีแนวทางการพัฒนาส่งเสริมการเรียนได้ทุกที่ทุกเวลา ปัจจัยความสำเร็จ นักเรียนโรงเรียนวังชิ้นวิทยาให้ความร่วมมือในการปฏิบัติกิจกรรมตามที่ได้รับมอบหมาย และสืบค้นความรู้จากแหล่งเรียนรู้ที่ครูจัดให้ บุคลากรครูโรงเรียนวังชิ้นวิทยามีการจัดการเรียนรู้แบบผสมผสาน มีการใช้สื่อการเรียนรู้จากเว็บไซต์ Anywhere Anytime WY School ผู้อำนวยการสถานศึกษา ให้ความสำคัญในการพัฒนาและส่งเสริม ลงสู่โครงการกิจกรรมอบรมพัฒนาครูเพื่อส่งเสริมการเรียนได้ทุกที่ทุกเวลา บทเรียนที่ได้รับ บุคลากรครูถือว่าเป็นผู้ที่มีความสำคัญที่สุดในการพัฒนาผู้เรียน อันเนื่องมาจากเป็นผู้ที่ทำหน้าที่ในการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนในชั้นเรียน การจัดการเรียนรู้แบบผสมผสาน ครูได้ปรับรูปแบบการใช้สื่อการเรียนรู้ตามบริบทเนื้อหา และมีการวัดผลอย่างเหมาะสม ตามบริบทของรายวิชาการจะส่งเสริมการเรียนได้ทุกที่ทุกเวลาให้ประสบความสำเร็จมากยิ่งขึ้นนั้น ควรจะต้องมีการส่งเสริมให้บุคลากรครูได้มีการพัฒนาสื่อการเรียนรู้ในรายวิชาที่สอนเพิ่มขึ้น เพื่อเป็นการสร้างแหล่งเรียนรู้สำคัญสำหรับนักเรียนอย่างหลากหลาย ประกอบกับการใช้แอปพลิเคชันเสริมอื่นๆ ให้มีความทันสมัย มีการเพิ่มแหล่งเรียนรู้และสืบค้นข้อมูล เพื่ออำนวยความสะดวกต่อการจัดการเรียนการสอนของครูผู้สอน ไม่เพิ่มภาระให้กับผู้ปกครอง และลดความเหลื่อมล้ำทางการศึกษา ส่งเสริมการเรียนได้ทุกที่ทุกเวลาให้มีประสิทธิภาพต่อไป